สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ โอ้ยวันนี้พี่ๆเพื่อนๆครับ ได้เจอ FC อีกแล้วครับ คือพี่สุชาติจาก จังหวัดกรุงเทพมหานคร ท่านเป็นเทศกิจ พยายามติดต่อผมมาเพื่ออะไรครับ เพื่อหลวงปู่ทวดปี 2555 ครับ องค์นี้ผมจะบอกก่อนนะครับ ว่าผมขายให้พี่เขาไปในราคา 550 บาท พร้อมซองเดิม นะครับ นี่ครับ อัปเดตราคาเลยก็ได้นะครับ ที่ผมขายไปก็เป็นองค์นี้ เป็นปี 2555 ขายไปในราคา 550 ครับ แต่มันไม่ใช่ประเด็นครับ 550 เขาพยายามติดต่อผมมานะครับ แล้ววันนี้บังเอิญก่อนจะนอนเมื่อกี้เนี่ย ข้อความเด้งมาปุ้ง ไอ้ผมก็เข้าไปดูนะเดี๋ยวผมจะขึ้นสไลด์ให้ดู ขอให้ดูแค่ นิดหน่อยนะครับเนาะ แล้วผมก็ได้วิดีโอคอลไป นะครับ ก็คุยกันเขาบอกว่าพี่ ผมศรัทธามากๆ ผมบอกแบบนี้แล้วกันพี่ ในเมื่อพี่ตามหาผมเจอ ผมไม่รู้จะให้อะไร ผมไม่รู้จะให้อะไรนะ ผมก็เลยยกตัวนี้ให้ด้วย พระผงของขวัญครับ พระผงของขวัญหลวงปู่ทวดนะครับ สมเด็จกล่องเหล็กครับ พระสมเด็จ3ชั้น เกศทะลุซุ้ม กล่องเหล็กของวัดบวรนิเวศวิหาร นี่ครับ แล้วก็พระสังกระจายเต่าที่เชียงรายครับ ปี 2555 คือสิ่งที่ผมให้เนี่ย มันตีเป็นมูลค่าไม่ได้นะครับ แต่ อะไรรู้ไหมครับ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ดีๆ พี่คนนี้เขาเป็นคนที่นอบน้อมมาก แล้วเขามาตามหาผมเจอ นะครับ เขาก็ทักมา ผมก็ถามเขา เขาก็บอกว่าเฮ้ย กลัวพ่อเบิ้ลไม่รับสาย กลัวพ่อเบิ้ลโน่นนี่นั่น คือผมเคยพูดไปตั้งแต่คลิปน้องอีกคนหนึ่งแล้วเนาะ ที่อยู่ภูเก็ต ว่าถ้ามีอะไร ผมจะรับสายละ ผมจะรับข้อความจาก FC ละ ครั้งนี้ผมก็ได้มีรอยยิ้มอีกแล้วครับ เพื่อนๆครับ พี่ๆครับ นี่คือผมให้เขานะครับ นี่คือผมให้เขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมาพูดว่าจะรวยอะไรมากมายไม่ใช่นะครับ นี่ครับ เชื่อไหมครับ เขาเล่าให้ผมฟังว่า เขาเคยพูดกับเพื่อนไว้ว่า ถ้าเขามีโอกาส เขาจะได้ครอบครองพระองค์นี้ เขาพูดไปกับเพื่อนมาเมื่อ 3-4-5 ปีที่แล้ว องค์นี้นะครับ เขาเล่าให้ผมฟังว่าเนี่ยเขาพูดกับเพื่อนว่า โอ้วาสนาเขาไม่มีหรอกคงจะไม่ได้ครอบครองพระภาคใต้คือหลวงปู่ทวด หลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นเวลา3 ปีครับ ผลสุดท้ายก็ทักมาหาพ่อเบิ้ลบัวแก้วแล้วผมดันมีองค์สุดท้ายพอดี มันไม่รู้ความบังเอิญหรือยังไงนะ องค์สุดท้ายพอดีที่อยู่ในซองแบบนี้ นะครับโอเควันนี้พี่สุชาติพี่กับผมได้ทำความรู้จักได้วิดีโอคอลคุยกันละ เรียบร้อยครับเราเป็นมิตรที่ดีต่อกันเป็น FC เป็นอะไรก็แล้วแต่พี่คิดผมก็ได้ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อขอขอบคุณพี่สุชาติ ไว้ณที่นี่อีกครั้ง ที่เลือกที่จะเข้ามาเป็น FC ในช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้ว และมาช่วยอุดหนุนพระเครื่อง ราคาไม่แพงครับ แต่สิ่งที่ผมได้มันเกินกว่าเงินที่ผมได้ นะครับโอเคพี่สุชาติสนใจองค์ไหนค่อยทักกันมาหาหรือมีอะไรมาพบปะพูดคุยกันใน Messenger ได้เลย เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ